สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดเท่าไหร่ นั่นก็คือ พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหาร พศ 2498 ครับ และเพื่อให้การทำความเข้าใจครั้งนี้มันลึกซึ้ง แล้วก็เห็นภาพชัดขึ้น เราจะคุยกันในรูปแบบสนทนาครับ กับผมชาย และพี่หญิงครับ สวัสดีครับพี่หญิง
เอาล่ะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าวันนี้เราจะคุยกันในประเด็นไหนบ้างนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ ว่าธรรมนูญศาลทหารเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็จะไปดูกันต่อเรื่องโครงสร้าง ใครบ้างที่ต้องขึ้นศาลทหาร มีข้อยกเว้นอะไรไหม แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แล้วถ้าเป็นเวลาไม่ปกติล่ะศาลทหารจะทำงานยังไง
ครับผม งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ธรรมนูญศาลทหารคืออะไร
พี่หญิงครับ เอาจริงๆนะผมว่านี่เป็นคำถามแรกเลยที่หลายคนอยากรู้ ช่วยอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆได้ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วศาลทหารเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
ได้เลยค่ะ ชายถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหาร พศ 2498 ก็เหมือนเป็นคัมภีร์หรือกฎกติกาหลักของศาลทหารทั้งหมดเลยค่ะ คือมันเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่โครงสร้างว่ามีกี่ชั้น มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง ไปจนถึงกระบวนการพิจารณาคดี ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงกลาโหมค่ะ
แล้วก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในกฎหมายฉบับนี้นะคะ คือสิ่งที่ระบุไว้ในมาตรา 5 นี่แหละค่ะ ที่บอกว่าการพิจารณาพิพากษาคดีเนี้ยเป็นดุลพินิจของศาลทหารโดยเฉพาะถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกก็คือ นี่การเป็นการยืนยันความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการทหารในการตัดสินคดีเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ พอจะเข้าใจหลักการแล้วครับ ทีนี้พอพูดถึงโครงสร้างปุ๊บ ก็น่าสนใจเลยครับว่า แล้วโครงสร้างของศาลทหารนี่เป็นยังไงครับ มีกี่ชั้นเหมือนศาลพลเรือนทั่วไปหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะชายโครงสร้างคล้ายกันมากเลยค่ะ ตามมาตรา 6 เนี่ยคือกำหนดไว้เลยว่ามี 3 ชั้น เหมือนกับศาลยุติธรรมทั่วไปเป๊ะๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็นระบบมาตรฐานสากลเลยก็ว่าได้
ซึ่ง 3 ชั้นที่ว่าเนี่ยก็คือศาลทหารชั้นต้นสำหรับพิจารณาคดีในวาระแรก แล้วก็มีศาลทหารกลางไว้สำหรับอุทธรณ์และสุดท้ายเลยคือศาลทหารสูงสุด ซึ่งก็เปรียบได้กับศาลฎีกาของฝั่งทหารนั่นเองค่ะ
แล้วศาลทหารชั้นต้นนี่มีแบบเดียวเลย หรือว่าแบ่งย่อยไปอีกครับพี่หญิง
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะชาย จริง ๆ แล้วแบ่งย่อยไปอีก 4 ประเภทเลยนะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็หน่วยงานค่ะ ก็จะมีศาลจังหวัดทหาร ศาลมณฑลทหาร ศาลทหารกรุงเทพ แล้วก็ที่พิเศษหน่อยก็คือศาลประจำหน่วยทหาร อันนี้ไว้ใช้เวลาไปปฏิบัติราชการนอกประเทศค่ะ
โอเค เรื่องโครงสร้างนี่ชัดเจนมากครับ คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ผมว่าหลายคนอยากรู้ที่สุดเลย ตกลงแล้วใครกันแน่ครับที่ต้องขึ้นศาลทหาร
นั่นแหละค่ะ ประเด็นหลักของกฎหมายนี้เลยค่ะชาย งั้นมาดูกันเลยนะครับว่าใครที่อยู่ในข่ายนี้บ้าง
ถ้าดูตามมาตรา 16 นะฮะ รายชื่อนี่ค่อนข้างยาวเลย แต่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆ ก็คือคนในเครื่องแบบทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่นายทหารสัญญาบัตร ประทวนพลทหารไปจนถึงนักเรียนทหาร แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือยังรวมไปถึงพลเรือนบางกลุ่มด้วยนะ อย่างเช่น พลเรือนที่ทำงานให้กองทัพ และไปทำผิดเกี่ยวกับหน้าที่ราชการ หรือแม้กระทั่งเชลยศึกก็อยู่ในอำนาจศาลทหารเหมือนกัน
โอ้โห ครอบคลุมกว้างมากเลยนะครับ แล้วแบบนี้มีกรณีไหนบ้างไหมครับ ที่แม้แต่ทหารเองก็ไม่ต้องขึ้นศาลทหาร แต่ไปขึ้นศาลพลเรือนธรรมดาแทน
มีแน่นอนค่ะ มาตรา 14 เนี่ยกำหนดข้อยกเว้นไว้ชัดเจนเลยอย่างที่เห็นในสไลด์เทียบกันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าทหารไปทำผิดร่วมกับพลเรือน หรือคดีนั้นมันไปเกี่ยวพันกับคดีในศาลพลเรือนอยู่แล้ว หรือว่าผู้กระทำผิดเป็นเยาวชน กรณีนี้คดีจะถูกส่งไปที่ศาลพลเรือนค่ะ ถือว่าเป็นการแบ่งเขตอำนาจกันอย่างชัดเจน
เรื่องข้อยกเว้นเนี่ยเคลียร์เลยครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าจะเข้มข้นที่สุดแล้วล่ะครับ คือจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบศาลทหาร เมื่อประเทศไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกติ อย่างเช่นตอนที่มีการประกาศกฎอัยการศึก หรืออยู่ในภาวะสงครามครับ
ก่อนอื่นเราต้องนิยามคำว่าเวลาไม่ปกติตามกฎหมายกันก่อนนะคะ ซึ่งก็ตรงไปตรงมาเลยค่ะ ก็คือช่วงเวลาที่มีการรบ อยู่ในสถานะสงคราม หรือมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกนั่นเองค่ะ
และในเวลาไม่ปกตินี่แหละค่ะ ที่อำนาจของศาลทหารจะขยายใหญ่ขึ้นมากเลย คือสามารถพิจารณาคดีอาญาอื่น ๆ ของพลเรือนได้ด้วยซึ่งปกติแล้ว จะไม่อยู่ในเขตอำนาจของศาลทหารนะครับ โดยทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคำสั่งของผู้มีอำนาจในขณะนั้นครับ
และตรงนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะสิทธิในการต่อสู้คดีจะถูกจำกัดลงไปอย่างมากเลย อย่างแรกเลย ในศาลอาญาศึก จำเลยจะไม่มีสิทธิแต่งตั้งทนายความค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคำพิพากษาที่ออกมาในช่วงเวลาไม่ปกตินั้น ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ไม่มีการอุทธรณ์ไม่มีฎีกาใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ จบคือจบเลย
ขอบคุณมากครับพี่หญิง ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของกฎหมายที่บังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2498 โห ซึ่งเป็นยุคสมัยของสงครามเย็นเลยนะครับ คำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือว่า โครงสร้างทางกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมาเกือบ 70 ปีก่อนนี้ ยังเหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบันแค่ไหน และมันสะท้อนให้เห็นถึงการหาจุดสมดุลระหว่างความมั่นคงของชาติ กับสิทธิของประชาชนในสังคมไทยปัจจุบันได้ยังไงบ้างครับ